สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ Main components of the session part two นะคะ ส่วนที่สองนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะออกแบบการฝึกซ้อมนะคะ ส่วนที่สำคัญก็คือว่าหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมท่านั้นท่านี้ไปแล้วใช่ไหม สิ่งที่จำเป็นก็คือเราจะต้องจำลองสถานการณ์นะคะในการแข่งขันนะให้ผู้เล่นเนี่ยหรือว่านักกีฬาของเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะฝึกซ้อมทักษะที่เราได้ฝึกกันมาแล้วนะคะ อย่างปลอดภัยในสถานการณ์ที่มีโค้ชคอยดูใช่ไหมแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำแต่เพื่อเป็นการฝึกทำให้เด็กเหมือนกับว่าได้เจอกับสถานการณ์จริงนะคะ ดังนั้นก็จะต้องมีคำนึงถึงด้วยว่าในการฝึกซ้อมควรจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า conditioned game นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาอธิบายว่ายังไงเนาะโอเค The main body of the session often includes a competition element นะดูคำนี้นะคำว่า competition แปลว่าการแข่งขันนะคะ element ก็คือแปลว่าเหมือนปัจจัยอะไรเงี้ยหรือว่าสิ่งหรือองค์ประกอบก็ได้นะพูดง่ายๆคือทุกครั้งที่มีการฝึกซ้อมเนี่ยแต่ละครั้งที่มีการฝึกซ้อมเนี่ยมันมักจะนะ often มักจะมักจะรวมมีการแข่งขันเข้าไปด้วยนะอาจจะแบ่งเป็นสองข้างสองทีมแล้วก็แข่งกันประมาณนี้นะคะการการแข่งขันเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่าเราได้ฝึกซ้อมที่จะแข่งในสนามจริงอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้นะคะควรจะต้องมีตลอดใช่ไหมนะ To do this นะเพื่อที่จะทำแบบนี้นะคะ a sports coach may choose to use a conditioned game นะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดสถานการณ์การแข่งขันเนี่ยนักกีฬาไม่ใช่นักกีฬาโค้ชกีฬานะก็อาจจะเลือกวิธีการที่เรียกว่า conditioned game คำว่า condition แปลว่ามีเงื่อนไขนะคะก็คือตั้งเงื่อนไขในเกมขึ้นมา เช่นแข่งกันว่าใครจะทำประตูได้มากกว่ากันนะแข่งกันว่าใครจะเสียลูกมากกว่ากันอะไรก็ว่าไป <laughs> ประมาณนี้นะดูตัวอย่างเนาะ For example, the aim of the session is to develop short passing in football นะ aim สมมุติว่าวันนี้เราจะซ้อมอ่า passing นะคะเป้าหมายของ session นี้ก็คือ develop พัฒนาในการฝึกอันนี้ short passing ใช่ไหมส่งลูกใกล้ๆ นั่นเอง short pass นะนี่คือเป้าหมาย The coach may choose to condition a competition game at the end where a team can score a goal for completing ten or more consecutive passes นะคะโอเคโค้ชนะคะอาจจะเลือกวิธีการคือตอนแรกฝึกซ้อมก่อนใช่ไหม short pass ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บเอาละเราก็จะมาแข่งกันโค้ชก็อาจจะใช้วิธีว่าเป็น condition game ทำให้มันเป็นลักษณะการแข่งขันนะคะตอนท้ายหลังจากที่เราฝึกซ้อมมาแล้วใช่ไหมนะให้แต่ละทีมเนี่ยสามารถที่จะ score goal ก็คือทำประตูใช่ไหมคะ ภายใน สิบ ลูกนะคะ สิบ ลูกต่อเนื่องกันคำว่า consecutive passes ก็คือการการ pass แบบอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้ทำแบบเนี้ยสิบ ครั้งแล้วดูซิว่า สิบ ครั้งมีใครที่ทำถูกต้องไหมอะไรแบบนี้ใครทำเสร็จก่อนคนนั้นชนะอะไรเงี้ยหรือว่าใครทำได้มากที่สุดนะในจำนวน สิบ ลูกคนนั้นชนะอะไรก็ว่าไปนะคือการฝึกซ้อมทุกครั้งนะคะ ก็จะต้องมีการฝึกพัฒนาในด้านของทั้งทักษะแล้วก็ความพร้อมทางจิตใจด้วย เพราะว่าเวลาที่เราไปเจอในสนามจริงๆอ่ะเราจะได้ไม่ตื่นเต้นใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อให้สามารถเข้าใจด้วยว่าอ่ะทักษะที่เราทำมานี่มันมันเป็นยังไง พอถึงสถานการณ์จริงแล้วกล้ามเนื้อมันจะได้จำได้ว่ามันต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือ main components นะคะ เป็น part ที่ สอง ค่ะ